สวเตรียมจี้ถาม อนุทิน วันแถลงนโยบายจริงใจแก้รัฐธรรมนูญแค่ไหน กลางไทม์ไลน์ 4 เดือนรัฐธรรมนูญผ่านวาระแรก ยุบสภาต้นปีหน้า ชี้แนวทางประชาชนเลือกสสรได้ โดยหลังจากเปิดสมัยประชุมหน้า คาดว่าจะมีการพิจารณาวาระ 2-3 และตามไทม์ไลน์น่าจะเสร็จสิ้นภายในสิ้นปีนี้ ซึ่งจะพอดีกับพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติที่สามารถใช้ได้ ดังนั้นรัฐบาลน่าจะยุบสภาได้ในช่วงต้นปีหน้า นายนรเศรษฐ์กล่าวต่อว่า ในส่วนของกมธ.พัฒนาการเมืองสว ได้มีแนวทางในการผลักดันในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อให้เป็นฉบับประชาชน โดยมีการศึกษาที่มาของสภาร่างรัฐธรรมนูญ สสร และศึกษาคุณสมบัติ อำนาจหน้าที่ ซึ่งกมธ.ใช้เวลา 6-7 เดือนก่อนสรุปเป็นเล่มรายงาน แต่ก็มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาว่า ประชาชนไม่สามารถเลือกสสรได้โดยตรง ทางกมธ.พัฒนาการเมืองสว ได้มีการพูดคุยกันถึงประเด็นนี้ และคิดว่าน่าจะมีข้อเสนอ เพราะเราเห็นด้วยที่จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อยู่แล้ว แต่โจทย์ที่เราได้จากศาลรัฐธรรมนูญ ทางเราน่าจะมีโมเดลเกี่ยวกับที่มาของสสร จากประเด็นของนักวิชาการหลายคนที่เสนอมาเช่น ให้ประชาชนเลือกกลุ่มสสร ซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชน เพื่อให้สภาเป็นผู้เลือกกลุ่มคนเหล่านั้นเข้ามาเป็นสสร ทั้งนี้ก็ยังมีอีกหลายแนวทางในการคัดเลือกสสร ที่มาจากประชาชนได้ โดยจะเป็นการเลือกตั้งทางอ้อม นายนรเศรษฐ์กล่าวด้วยว่า จุดยืนของกมธ.พัฒนาการเมืองสว เชื่อว่าประชาชนสามารถเลือกสสรโดยตรงได้ เพราะทั้งรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยว่าประชาชนมีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ จึงเชื่อมั่นว่าประชาชนควรจะมีสิทธิ์เลือกสสรโดยตรง แต่เมื่อความเห็นของศาลรัฐธรรมนูญออกมาแบบนี้ เราต้องพยายามแก้โจทย์ให้การเดินหน้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เดินต่อไปได้ ด้านนายเทวฤทธิ์มณีฉาย สว ในฐานะกมธ.กล่าวว่า เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาเป็นเช่นนี้ รัฐสภาต้องยืนยันว่าสิ่งนี้ไม่ใช่คำวินิจฉัย แต่เป็นความเห็นเพื่อดักทางไว้ข้างหน้า ดังนั้นรัฐสภามีสิทธิ์ที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ แต่การจะร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้ง หลายคนก็อาจจะบอกว่าไม่อยากไปรบราฆ่าฟันกับศาลรัฐธรรมนูญแล้ว เพราะเสนอไปก็อาจจะทำให้กระบวนการล่าช้า แต่ตนยังเห็นว่าสมาชิกรัฐสภาก็คงต้องยืนยันในฐานะที่เป็นหนึ่งในเสาหลักของอำนาจอธิปไตย ต้องยืนยันเป็นประภาคารและกำแพงที่จะปกป้องสิทธิของประชาชน โดยไม่ยอมให้ศาลรัฐธรรมนูญลดทอน นายเทวฤทธิ์กล่าวว่า ตนเห็นว่าในระหว่างทางการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญ ขอฝากไปถึงรัฐบาลไม่ควรปล่อยให้ไปถึงประชามติ แต่ควรมีการรณรงค์ก่อน และให้ข้อมูลกับประชาชนด้วย เพราะประชาชนอาจไม่เข้าใจว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวข้องกับเขาอย่างไร ดังนั้นก่อนจะถึงกำหนด 4 เดือนตามข้อตกลง รัฐบาลจะต้องเปิดเวทีรณรงค์เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และในวันแถลงนโยบายต่อรัฐสภา เราต้องถามรัฐบาลโดยเฉพาะนายอนุทินว่า มีความจริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญขนาดไหน